โอ้ย ก็สวัสดีนะครับ ชาว YouTube ชาวไก่ชนนะครับ วันนี้ผมจะพามา ตัดปีกลูกไก่นะครับ เอาประมาณไหนดีเท่าไหร่ดีผมก็ ลองมาแล้วตัวหนึ่งก็โครงสร้างใหญ่ดีครับ นี่อายุหนึ่งเดือนครึ่งแล้วครับ สมบูรณ์แข็งแรงครับ ก็จะตัดแค่ปีกนะครับ ตัดแค่ปีก ตัดแค่ปีก แป๊บนึง เผื่อไว้อีกสามเซนนะครับ เผื่อออกจาก ออกจากตัวนี้อ่ะ จากตัวนี้นะครับ เผื่อออกจากปีกอ่ะ ประมาณนี้ เผื่อไว้ ก็จะลองบางนะครับ สารอาหารก็จะไม่ไม่ไปเลี้ยงปีกเลี้ยงขนนะครับ ก็จะไปเลี้ยงตัวบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม เผื่อ จักเล็กน้อยครับ หางผมจะไม่ตัดนะครับ เพราะมันยังไม่ยาว ให้ยาวกว่าอีกนิดก่อน นะครับ มีแค่นี้แหละคลิปนี้ ฝากติดตามนะครับ ลูกแก้ว แดงสนิม เป็นม้าล่อนะครับ ฝากด้วยครับ NK จักรเพชร บ๊ายบาย